สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการปอกหุ้นเข้าปาก รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องหุ้นอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว อาจารย์วันนี้อยากจะบอกว่า ต้องบอกก่อนเลยว่าอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องอะไรเลยรถติดมากวันนี้
ว่า ทำไมรถติดมาก
ติดกว่าทุกวันไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เฮ้ยอาจจะเป็นเขาเรียกเขาอาจจะเป็นมันจะมีพิธีนี่ไงพิธีอ่าฉลองไฟแดงเปิด
พิธีอะไรครับ ฉลองไฟแดงเปิด
<laughs> ใช่ตอนนี้เขาเขามาเขาเรียกว่ามามารอมารอเพื่อพิธีพอรอเลิกไฟแดงเปิด
<laughs> รอเลิกไฟแดงเปิดรถเลยติดกันยาว
ใช่ใช่ตอนนี้ช่วงนี้รถติดใช่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่ารถติดผิดปกตินะ
ใช่เพราะปกติช่วงเช้าๆเวลามาเนี่ยรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะมาแบบสบาย
อืมปกติเนี่ยผมผมมันจะวิ่งอ่าเส้นรัชดา
ๆอืม
คือปกติมันไม่ติดขนาดนี้นะผมไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ช่วงเนี้ยเป็นไรรถติดมากนะติดติดติดแบบกว่าหรืออาจจะเป็นเพราะเปิดเทอมแล้วก็ได้เหมือนเปิดเทอมในที่แต่ว่าแต่ช่วง
เออ เออ เออก็แต่แต่มันก่อนหน้านี้อาทิตย์ที่แล้วมันก็เปิดมาแล้วปะก่อนที่จะหยุดยาว
เออแต่ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ติดขนาดนี้นะ
ใช่ใช่ใช่แต่รู้สึกรู้สึกว่าเนี่ยอาทิตย์เนี้ยสองอาทิตย์ที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยรู้สึกติดเยอะแล้วติดผิดปกติอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
เออมีมีวันอาทิตย์นั่นแหละ อืม อ่ะเรื่องอะไรครับ
อ่าวันนี้ก็จะมาพูดถึงการรู้จักตัวเองนะครับ
รู้จักตัวเอง
ใช่การรู้จักตัวเองเนี่ยคือเวลาเราจะลงทุนเนี่ยครับเราก็ต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าเฮ้ย
เราเป็นใคร
อ่าใช่มันคือมันคือเราเป็นใครต้องทำยังไงบ้างก่อนที่จะเริ่มลงทุน
เออ คุณเป็นใครครับ
นะครับอ๋อผมเป็นใครจำไม่ได้ว่ะ
นั่นไง
จำไม่ได้นะ <laughs> อ่ะนะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าว่ามันมีวิธีหลักการ
เสื่อมไปแล้วครับอาจารย์ผม
concept ในการคิดยังไงบ้างนะครับอันแรกนะครับที่เราต้องรู้เนี่ยคือต้องรู้สามตอก่อน
<laughs> อ่ะครับผม ต่ออะไรครับ
นะครับต่อ
ต่อเป็นแท่งๆเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สามตออ่ะเดี๋ยวพูดตอตอแรกก่อนนะครับตอแรกเนี่ย
<laughs> อ่าต่ออะไรครับ
ตอแรกคือการ เตรียมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตอแหลเตรียมตัว
ต่อแหล <laughs> อ๋อโอเค
เตรียมตัวนะครับเพราะนี้ก็เวลาจะลงทุนเนี่ยเราต้องมีอ่ามีการเตรียมตัวที่ดี
อืม
คือเราจะต้องรู้เป้าหมายในการลงทุนเรา
เหมือนต้องเตรียมความพร้อมก่อนว่าเราจะลงทุนแบบไหนลงทุนอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่คือเราต้องรู้ว่าเราจะลงทุนแบบไหนอย่างเช่นหนึ่งเราจะลงทุนระยะสั้น
อืม อ๋อ
ระยะสั้นเนี่ยหมายความว่าอาจจะลงทุนในระยะไม่ถึงหนึ่งปี
อืม
เราเรียกว่าลงทุนระยะสั้น
อ่ะฮะ
หรือว่าลงทุนระยะกลางระยะเวลาตั้งแต่หนึ่งถึงห้าปีนะครับก็คือว่าเราก็ได้เลือกเลือกการลงทุนที่ถูกต้องหรือว่าถ้าเป็นการลงทุนระยะยาว
อืม อ่ะฮะ ก็ตลอดชีพไปเลย
อ่ะตลอดชีพก็ได้หรือห้าปีขึ้นไปบางคนตลอดชีพหมายความว่าหมายความว่า
เออ เหมือนประกันชีวิตไหม
ก็คล้ายๆก็คือว่าบางคนลงทุนน่ะลงทุนเพื่อไปใช้ตอนเกษียณเหมือนกัน
เหมือนกับ เออ
ก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆอ่าพวกเนี้ยก็คือว่าเป็นเป็นการลงทุนที่เราต้องต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราจะลงทุนแบบไหนนะครับก็คือว่าเราจะลงทุนนะครับระยะสั้นระยะกลางหรืออ่าระยะยาวนะครับคือตรงนี้เนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะเห็นแบบแผนการเงินที่ชัดเจนไง
ใช่ อือฮึ อืม
คืออย่างเช่นถ้าคนที่ลงทุนระยะยาวเนี่ยบางทีจะเอาเงินก้อนนี้เนี่ยไปใช้วัยเกษียณ
เออ
ใช่ไหมหรือว่า
ช่วงนี้ยิ่งมีกองทุนเยอะนะกองทุนเพื่อวัยเกษียณอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยเออ
ใช่ใช่หรือหรือไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ยครับ อาร์ เอ็ม เอฟ อะไรพวกเนี้ยก็เป็นเป็นการลงทุนเพื่อเพื่อที่จะใช้ใช้เอ่อในในตอนแก่เฒ่า
เออ อืม
นะครับหรือว่าหรือว่ากองทุนอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับคราวนี้เนี่ยแต่ว่าคราวนี้เนี่ย
ใช่
มันก็บางคนเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างจะเอาเงินไปใช้เรียนต่อโอเคอาจจะไม่เหมาะระยะยาวโอเคเป็นระยะกลางลงทุนแค่ห้าปีเอาได้
เออ ใช่ เออ ใช่
อ่าพอเกิดดอกออกผลก็เอาไปลงทุนทำนู่นทำ
ใช่เผลอๆบางคนระยะสั้นกันเลยด้วย
ใช่ใช่ครับว่าคืนนี้เนี่ยคราวนี้เนี่ยมันก็ไอ้การไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นมีเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าเงื่อนไขอันหนึ่งที่ที่ที่ ที่มีเป็นข้อกำหนดก็คือว่าเป็นข้อจำกัดไม่ใช่ข้อกำหนดเป็นข้อจำกัดคือว่า
อื ม
คือความเสี่ยง
เออ
อ่าคือ
จริง
มันมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยรับความเสี่ยงได้แค่ไหนคือการที่คุณ กำหนดเป้าหมายของตัวเองแล้วเนี่ยก็คือพอพอคุณรู้เนี่ยว่าคุณรับความเสี่ยงแค่ไหนคือก็คุณก็จะเขาเรียกว่าก็กำหนดกำหนดทิศทางในการลงทุนได้ได้อย่างถูกต้องตามเป้าหมายของตัวเองนะครับก็คือว่าอย่างเงี้ย
เพราะมันเกี่ยวไหมว่ายิ่งระยะเวลามันสั้นเนี่ยมันจะยิ่งมีความเสี่ยงสูง
ถูกต้อง
แล้วถ้ายิ่งระยะเวลายาวก็ความเสี่ยงจะน้อย
ก็เป็นไปได้บางทีบางทีอาจจะเราอาจจะไปลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงสูงแต่ระยะยาวก็คือเสี่ยงหนักอาจจะถึงหมดตัวก็ได้อ่ะคราวนี้เราต้องคือเราต้องเราต้องมี
เออ
target target ที่ชัดเจนก่อน
อ่ะ
ว่า
มีเป้าหมายให้แน่นอน
อ่ะเป้าหมายให้แน่นอนก็ว่าเราจะเราจะ ลงทุนระยะไหนระยะ ระยะสั้นไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ
อืม อ่า
หรือว่าระยะกลาง หนึ่งถึงห้า ปีหรือว่าระยะยาว
อืม อ่า
นะครับพวกนี้ก็คือพอเราพอเรากำหนดได้เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยเราเอาเงินเนี่ยไป ไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่หุ้นคุณจะไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์คุณจะไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลอะไรก็ได้ใช่คือหรือว่าบางคนก็ไปลงทุนทำธุรกิจก็ได้
อะไรอะไรก็ได้เหมือนกันหมดอืม เออ
อ่ามันทำได้หลายอย่างมากนะครับมันคือบางบางคนเนี่ยมันคือบางคนเนี่ยเล่นหุ้นไม่ขึ้นนะแต่ว่าทำธุรกิจแล้วรวย
จริงจริง อืม อืม
บางคนทำธุรกิจแล้วรวยเนี่ยแต่เล่นหุ้นแล้วไม่รวยอ่าคือพวกนี้เราก็ต้องต้องจัดสรรจัดสรรให้ให้มันเขาเรียกว่าให้มันให้มัน
เออ หรืออย่างบางคนทำธุรกิจก็ไม่รวยเล่นหุ้นก็ไม่รวยแต่เล่นบอลแล้วรวย
ให้เหมาะสม อืม อ๋ออันนั้นไม่ใช่แล้วล่ะนะการพนัน
ฮะไม่ไม่นักบอลนักบอลนักบอล
อ๋อการพนันเป็นสิ่งไม่ดีการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับไม่ไม่ไม่แนะนำไม่ไม่แนะนำไม่ไม่แนะนำแต่ว่านั้นบราบราซิลนะสูสีกันมากนะเจ็ดหนึ่งอ่ะ
<laughs> แหม นักบอลกันนักเตะทุกวันเนี้ยนะค่าตัวเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เออ เจ็ดหนึ่งโอ้โห
<laughs> เขาเขาต่อต่อให้ด้วยนะ
ต่อ
ต่อต่อต่อ
ไม่รู้ต่อกี่เท่านะเจ็ดหนึ่งเนี่ย
ต่อต่อครึ่งลูกด้วยแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์อ่าไม่มีประโยชน์นะครับก็อ่ามาดูอันต่อไปนะครับอันต่อไปหลังจากที่ตอนแรกของเรานะครับตอนแรกของเราก็คือการเตรียมตัว
ไม่มีประโยชน์อะไร อืม เตรียมตัว
อ่าคราวนี้เดี๋ยวไปดูตอนที่สองกัน
อ่ะต่ออะไรครับ
ตอนที่สองคือการเตรียมตังค์
เตรียมเตรียมตังค์
อ่า
ตังค์ต้องเตรียมอยู่แล้วรู้จะเล่นหุ้นต้องเตรียมตังค์อยู่แล้ว
อ่าคราวนี้เนี่ย คราวนี้เนี่ย ตังค์เนี่ยเขาเรียกว่าต้องต้องต้องเตรียมมาให้ดีเพราะว่าเราจะต้องรู้ว่าเนี่ย เราเนี่ยต้องวางแผนก่อน
อืม
ในการเตรียมสตังค์เนี่ยเราต้องวางแผนว่าเราเนี่ย มีรายจ่ายเท่าไหร่
อืม
เราต้องรู้ก่อนว่าเรามีรายจ่ายเท่าไหร่หรือ
เหมือนต้องรู้ว่าสุดท้ายแล้วในเดือนเดือนนึงอ่ะเราจะเหลือกำไรเท่าไหร่แล้วเราจะเอาไปลงทุนได้เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่คือมันคือมีรายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่คือแบบ
อืมอืม
เงินที่ใช้ที่ชีวิตประจำวันเนี่ยบางทีมันบางอย่างเนี่ยเขาเรียกว่า คือเราต้องเอาส่วนหนึ่งเนี่ยไปไปลงทุนให้มันเกิดดอกออกผล
อ๋อ
คือเราแต่มันต้องวางแผนเพราะว่าเขาเรียกว่ามันต้องต้องแบ่งสินทรัพย์ในการลงทุนเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ก็ต้องแบ่งแบ่งออกเป็นเอาไปลงทุนตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้าง
อืมอืมอืม
ตรงนู้นบ้างคือเราก็ต้องแบ่งกันไป
เพราะมันเหมือนเป็นการกระจายความเสี่ยงหรือที่เขาเรียกกันว่าเป็นการบริหารความเสี่ยง
ใช่ต้องกระจายความเสี่ยง ใช่ใช่คือพวกพวกนี้เนี่ยคือเขามีการเขามีการเขาเรียกว่าวิจัยมาแล้วการคนที่ลงทุนเนี่ยลงทุนกระจายความเสี่ยงความเสี่ยงไปในหลายๆที่เนี่ยได้ผลตอบแทนดีกว่าคนที่ลงที่เดียว
อืม อืม
บางทีเพราะว่าในการลงที่เดียวเนี่ยพอเวลามันผิดพลาดหรือว่ามันไม่คาดฝันขึ้นมามันเจ็บหนัก
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าถ้ากระจายเนี่ยเวลาตัวไหนผิดพลาดมันก็ยังมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยช่วยประคองไว้อยู่
อืม
หรือหรือบางทีถ้าทุกตัว
คือต้องบอกว่าไม่เจ๊งทีเดียวหมดอะว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่หรือบางทีถ้ามีตัวไหนที่มันดีมากๆบางตัวไม่ดีมันก็ยังถัวเฉลี่ยคือแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็คือว่าการลงทุนหลายๆอย่างเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยก็เรียกว่า มันได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าจริงๆนะครับก็คือว่าก็คือว่าอย่าก็คือแนะนำเนี่ยอย่าไปลงทุนแบบในที่เดียวเยอะ
อืม อืมอย่าจับไปลงทีเดียวทั้งก้อนกระจายกระจายออกไปดีกว่า
ๆใช่ใช่ แล้วก็จะใช่แต่ว่าคืออันนี้พอเอาความรู้อันนี้แต่ว่าด้วยด้วยของผมผมก็ไม่ค่อยกระจายเท่าไหร่
<laughs> อย่าตุ้มจะตู้อีกนะ
ไอ้ไอ้คนไอ้คนทำรายการก็จุกเหมือนกันคือเป็นเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นรู้ตัวเองว่าเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้สูงไงคือเวลาผมลงทุนก็แต่ไม่ค่อยแนะผมไม่ค่อยแนะนำนะคือผมก็
อืม อ่าครับผม
ผมผมลงทุนอะไรที่เสี่ยงมาก ที่เสี่ยงมากคือว่า
อืม
คือ คือเวลาผมทำคอร์สสัมมนาอะไรพวกนี้คือผมก็จะแนะนำไอ้สิ่งที่ถูกต้องก่อน โอเคว่าไม่ควรอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ว่า
อ่า แต่สุดท้ายแล้วก็บอกเขาว่าแต่ผมก็ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่ดี
ไม่คือไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้องคือว่าผมรับความเสี่ยงได้สูงไง
อ๋อ
ผมรับความเสี่ยงได้สูงแต่ว่าไอ้พอร์ตการลงทุนเนี่ยคือผมผมแบ่งไว้ชัดเจนอยู่แล้วไง
อืม อ๋อ
ผมแบ่งไว้ชัดเจนแล้วคือว่า เพราะว่าไอ้ไอ้ทุกทุกวันเนี่ยคือไอ้การลงทุนของผมเนี่ยคือไอ้การลงทุนเนี่ยมันคือเงินเดือนผม
อืม
คือว่าผมก็ผมก็กระจายความกระจายความเสี่ยงไว้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเขาเรียกว่าไอ้ความเสี่ยงที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสูง
อืม
ค่อนข้างสูงไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าจะลงทุนใน future ใน future ผมเนี่ยเป็นเป็นความเสี่ยงที่สูงอยู่แล้วหรือว่าเป็นหุ้นหุ้นเนี่ยก็อาจจะมีผมก็จะลงทุนในตัวที่มันเสี่ยงต่ำๆไว้นะครับก็คือว่าอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยผมก็อยู่ในไอ้ที่สูงๆเหมือนกัน
อ๋อ
อ่ะเพราะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็คือว่า พอพอเราพอเราจัดการมันเสร็จเนี่ยนะครับก็คือว่าเราจะได้รู้ไงว่าว่าว่าเรารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่เนี่ยหลังจากเตรียมตังค์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็คือเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยโอเคในแต่ละเดือนเนี่ย เรามีตังค์เหลือเท่าไหร่มาในลงทุนก็คือเรากะไอ้ลงทุนไอ้ที่เรามาลงทุนตรงเนี้ยกะให้มันงอกเงยขึ้นไป
อืม อ๋อ
เป็นที่คือตรงเนี้ยเป็นอะไรที่สำคัญมากไม่ใช่คือเพราะบางทีมันในในการลงทุนมันมักจะมีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาได้
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นโอเคถ้าคุณเล่นหุ้นมันอาจจะหุ้นหุ้นอาจจะตกแบบมันมีเหตุการณ์อะไร crisis อะไรขึ้นมาคุณไม่รู้เรื่องอ่าอย่างเงี้ย
เออ ร่วงหวบขึ้นมานี่จบเลย
ร่วงห่วมใช่ หรือว่าคุณคุณจะลงทุนในพวก future คือเวลาคุณลงทุนแล้วมันไปไม่ถูกทางที่คุณคิดไว้มันก็เสียหายเหมือนกันหรือว่าคุณทำธุรกิจ
อืม
มันก็อาจเป็นไปได้นะอาจจะ
ใช่
อาจจะวาดฝันกำไรโตทีพันเปอร์เซ็นต์ในห้าปี
อยู่ดีไฟไหม้พรึบขึ้นมา
เออใช่มันเป็นไปได้ใช่ใช่พวกนี้เนี่ยคือเราก็ต้องต้องต้องแบ่งแบ่งสรรเขาเรียกว่า
เจ๊งเลย แบ่งสรรปันส่วน
อาปันสรรปันส่วนให้ให้มันดีให้มันเหมาะสมกับเรานะครับก็คือว่าเราจะได้เขาเรียกว่าลงทุนตรงนี้มันจะไม่กดดัน มันจะไม่กดดันมากนะครับคราวนี้มาดูอันต่อไปอันสุดท้ายหลังจาก เตรียมตัว
อือฮึ
เตรียมตังค์
อืม
แล้วก็ต้องเตรียมใจ
เตรียมใจที่จะเสียตังค์
นะ ใช่คราวนี้เนี่ยเพราะการลงทุนเนี่ยนะครับคือพวกนี้เนี่ย
การลงทุนมีความเสี่ยง
ใช่มันมีความเสี่ยงคราวนี้เนี่ยคือเราต้องเตรียมใจต้องเตรียมใจว่าเฮ้ยว่าเฮ้ยเราต้องรับสภาพนะคือบางทีต้องรับสภาพทนกับความรวย
อืม อืม ทน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าใจอันนี้ไม่เข้าใจอะไรคือทนกับความรวย
อ้าว ไม่เขาเขาเรียกว่าทนกับความรวยไงคือคือถ้ามันลงทุนแล้วมัน success มากๆไง
อ๋อมันรวย
มันต้อง มันต้องอดทนกับความรวย
รวยและลำบาก
ไม่คือเออมันรวยแล้วลำบากไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ยังไงอ่ะ
เออ เปล่ามีคนมาขอยืม
ใช่ใช่อ่ะอันนี้ยกตัวอย่างเนี่ยอ่ะอย่างเช่นเนี่ยคือถ้าผมพูดในในแง่ success นะ
<laughs> อืมอืมอืม
อ่ะคุณซื้อหุ้นตัวหนึ่งอ่ะยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเมื่อ เมื่อสองปีที่แล้วซื้อหุ้นมารีไปหนึ่งตัว
อืม อืม
สิบบาท
อืมอืม
ไม่รู้แหละก็ไม่รู้ผมไม่รู้อะไรไงก็อ่ะลงทุนซื้อมารีสิบบาทเขาบอกว่าดี
อืมอืม วันนี้
อ่ะสิบบาทเนี่ยซื้อไปล้าน ซื้อไปล้านบาทซื้อไปล้านบาทก็คือซื้อก็คือใส่มีอยู่แสนหุ้น
ซื้อไปร้านหุ้น ละ ซื้อสิบบาทซื้อไปแล้วอ่ะแสนหุ้น
อ่ามีอยู่แสนหุ้นใช่ไหมมีอยู่แสนหุ้นอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปหนึ่งปีไอ้หุ้นมารีมขึ้นไปร้อยสามสิบบาท
อืม
หนึ่งล้านเท่าไหร่
ขึ้นไป
สิบสี่เท่าตัวนะ
ร้อยยี่สิบ
ก็คือ
ได้สิบสองล้านได้มั้ง
จากล้านกลายเป็นสิบสี่ล้าน
เออ
สิบสี่ล้านก็คือต้องทนกับความรวยไว้ถ้ามันถ้ามัน
ใช่ อืม
success ทุกคนก็ดี
ใช่
แต่บางทีมันก็อีกอย่างหนึ่งพอมาในมุมกลับกันนะครับยกตัวอย่างซื้อบ้านปูไว้
อืม
บ้านปูอ่ะตัวเมื่อก่อนตัวละแปดร้อย
อืมฮึ
เมื่อผ่านไป สองสาม ปีที่ผ่านมาตัวละแปดร้อยบาทนะคราวนี้เนี่ย
วันนี้เหลือ
แปดร้อยบาทอ่ะซื้อมีมีมีตังแปดแสนบาท
อ่ะ
มีตังแปดแสนบาท
ก็ได้หมื่นหุ้น
อ่ะไป อ่ะไปซื้อมาปุ๊บโอเคกะแบบโอ้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวหุ้นเนี่ยราคาพันหก
เดี๋ยวขึ้นอีกแน่นอน
แต่ว่า กลับกัน
ล่วงหวบ
มัน มันร่วงมันร่วงมันมาเหลือสองร้อยกว่าบาท คือมันหายไปสี่เท่าตัว
จาก จากจากแปดแสนเหลือสองแสน
อ่าใช่ใช่คราวนี้เนี่ยพวกนี้คือเราจะต้อง รับความเสี่ยงมันได้คือเอาง่ายๆคือไม่ใช่ครึ่งหนึ่งนะ
อืม อืม
ก็คือมันหายไป สี่เท่าอ่ะมันเหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ
ใช่ ใช่
นะครับก็คือไม่ใช่แค่ครึ่งเดียวคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องรับความเสี่ยงมันให้ได้เพราะเราเพราะ
อืมอันนี้ประสบการณ์จริงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ผมลองมาหมดแล้วผมผมหมดแล้ว
เออ เจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะได้เยอะๆ
อืม
สามสี่เท่าโอ้ย
อืม
ขึ้นมาสามเด้งสี่เด้งเท่าตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ผมมาหมดแล้วเอาตั้งแต่เจ๊งอ่ะ
อืม เออ
จนจนจนขึ้นสิบเท่าผมมาหมดแล้ว
มา
ลองมาหมดแล้วคืออันนี้เนี่ยคือเราต้องเตรียมใจรับความเสี่ยงได้คือมันไม่มีความแน่นอนหรอก
อืม
คือบางทีแบบผมลงทุนเนี่ยถึงผมจะลงทุนในอาชีพเนี่ยคือบางครั้งเนี่ย มันก็ไม่เป็นตามที่เราคิดนะคือบางจังหวะมันก็เป็นตามที่เราคิดแล้วมันก็มากกว่าที่เราคิด
อืม อืม
คือบางจังหวะเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด
อืม อ่าฮะ
อ่ามันก็ก็สร้างความเสียหายให้แก่เราคือแต่ว่าคราวนี้เนี่ย
เออ
พอเราเรารู้สามต่อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวในเทปต่อไปเนี่ยผมก็จะพูดถึงว่าเฮ้ยมันจะต้องมันต้องพูดมันต้องมีเรื่องอะไรที่ที่เราต้องรู้กันต่อบ้างนะครับที่ไม่ใช่แค่สามตอนนี้นะครับก็คือเดี๋ยวถ้านะครับก็ติดตามไม่ใช่เดี๋ยวถ้าสิ
อืม อ่ะ ต้อง
เดี๋ยวติดตามในเทปในเทปต่อไปอ่าเดี๋ยวเราจะจะค่อยๆเดี๋ยวผมจะค่อยๆโปรยมาให้เรื่อยๆว่า
ติดตามเราในเทปถัดไป ว่า อืม
ว่าโอเคในการรู้จักตัวเองเนี่ย
อืม
ก็คือเราต้องรู้จักอ่ะคราวนี้
มันจะต้องมีเรื่องอะไรอีกใช่ไหม
ใช่คราวนี้อันนี้รู้จักตัวเองอันแรก
อ่ะ
ต้องรู้จักสามต่อก่อนอะไรบ้างครับหนึ่ง
อ่ะ เตรียมตัว
สอง
เตรียมเงิน
เตรียมตังค์
อ่าเตรียมตังค์
สาม
เตรียมใจ
อ่าสามอันนี้นะครับก็คือว่าถ้าคุณ เริ่มต้นที่ตรงนี้คุณ
อืม
คุณเข้าใจตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะ เป็นก้าวแรกไปได้ไปต่อได้
ไปได้ เป็นก้าวเริ่มที่เป็นการเริ่มต้นที่ดี
ใช่ใช่คราวนี้เนี่ยถ้า ต้องรู้จักอะไรอีกเดี๋ยวไปชมในเทปหน้านะครับผม
อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันในเทปหน้าวันนี้เราก็ต้องลาไปแล้ว
ครับผม
ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ